สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับผู้ที่กดติดตาม Subscribe เนาะของเอ่อช่อง บอสหนิง Channel นะคะเอ่อมื้อนี้หนิงก็จะมาคุยกับเอ่อทุกคนเนาะเอ่อที่ติดตามเอ่อช่องของบอสหนิงนะคะก็หนิงก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆ มาแบ่งปันมาเว้าสู่ฟังแหละเอ่อมื้อนี้หนิงก็จะมาพูดถึงนะคะ อ่าคลิปวิดีโอที่หนิงได้ไปฟังมาในกลุ่มนะคะต้องย้ำว่าในกลุ่มของผู้ทำ YouTube ด้วยกันเนาะหลายๆคนที่เพิ่นออกมาแบ่งปันชีวิตของสาวไทยในต่างแดนนะคะหรือว่าคนที่เขาเจ้ามีครอบครัวอยู่ต่างประเทศแต่งงานกับแฟนฝรั่งหั้นเนาะเออเขาเจ้าก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์หนิงก็จะมาแบ่งปันคือกันค่ะบอสหนิงก็จะมาแบ่งกันแบ่งปันอีกเวอร์ชันหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะเอ่อที่มีคำถามออกมาว่าที่หนิงไปฟังเนาะนะคะที่มีแม่บ้านคนหนึ่งเพิ่นออกมาเว้าสู่ฟังอะเนาะว่าเพิ่นบ่เชื่อนะคะว่าเอ่อแม่หญิงไทยเฮานี่เวลาแต่งงานกับฝรั่งไปแล้วนี่เพิ่นบ่เชื่อเลยว่าฝรั่งเนี่ยจะให้เงินเดือนเมียใช้เออแล้วก็ผัวจะให้นั่นให้นี่เออเราก็บอกว่าเราบ่เชื่อเพราะว่าประสบการณ์ที่เราสัมผัสนะคะคนอ่าคนแวดล้อมที่เราเคยสัมผัสหรือว่าคนที่เราแบบเคยรู้จักส่วนมากแล้วแม่หญิงแม่หญิงไทยส่วนมากเนี่ยจะอยู่กินลำบากผัวบ่ได้ให้เงินใช้ต้องเฮ็ดงานทำงานหาเองจริงๆแล้วนิ้งมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะนะคะปกติแบบใดเอ่อปกติในเรื่องของการทำมาหากินโตนิ้งเองนิ้งก็ต้องทำงานนะคะถามว่านิ้งทำธุรกิจอะไรนิ้งจะบอกเลยว่านิ้งเฮ็ดตั้งแต่นิ้งมาอยู่ต่างประเทศนิ้งทำธุรกิจมาโดยตลอดแล้วก็ทำงานมาโดยตลอดถึงแฟนจะให้เงินใช้หรือบ่ให้ใช้เฮาก็ต้องทำธุรกิจหรือว่าทำงานเพื่อที่จะเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังล่ะมีคุณค่าในตัวเองอะเนาะเออไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไทยไม่ว่าสามีเราจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวชาติใดก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องทำงานไหมเออนิงคิดว่ามันก็ต้องทำงานนะมันไม่ใช่ปมด้อยนะเท่าที่นิงฟังเมืองเนี่ยนิงมองว่าหลายๆคนพยายามที่จะเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องแบบคล้ายๆเป็นเรื่องปมด้อยการทำงานการมีอาชีพไม่ใช่ปมด้อยแต่มันคือบุคคลที่น่าสนับสนุนอันนี้เฮามีงานเฮ็ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะบ่ได้ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถ ทำงานที่ต่างประเทศได้ ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศนานกี่ปีก็แล้วแต่บางคนนะคะอยู่ต่างประเทศ สิบกว่าปียังพูดภาษาไม่เก่งอ่านออกเขียนไม่ได้ ไม่สามารถทำธุรการทางด้านกฎหมายได้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่สามารถที่จะปรึกษาทนาย หรือทำธุรกรรมต่างๆให้กับตัวเองได้ อ่ะ เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถออกไปทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าดีที่สุดแล้ว การทำงานเป็นสิ่งที่เฮาควรยกย่องบ่แม่นปมด้อย จากที่บอสหนิงฟังหลายๆคนเอามาเว้าคล้ายๆแบบว่า ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเอง โอ้ย การทำงานหาเลี้ยงตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คนที่ไม่ทำงานหาเลี้ยงตัวเอง ขอแต่เงินสามีอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย โมเมนต์แนวออกมานั่งยกย่องกัน จะขนาดดาราที่เขาเจ้าได้สามีรวยๆไฮโซเขาเจ้าก็ยังต้องทำงาน เขาเจ้าก็ยังต้องทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ต่างประเทศ การที่เฮาจะมีสามี support หรือไม่ support ก็แล้วแต่ แต่การเพิ่มมูลค่า เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คือการอ่านออกเขียนได้และออกไปทำงาน ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ support ครอบครัวช่วยสามีได้ถึงจะดี บอสหนิงมีหมู่คนหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของสวนแอปเปิล เก่ง ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าทุกวัน อยู่กับ ลบแปดองศา หนาวก็หนาว แต่เพิ่นเป็นเจ้าของสวนธุรกิจแอปเปิล มีสวนแอปเปิลยี่สิบสามสิบไร่ แล้วก็มีสวนแบบ ลูกแพรนะคะ อ่า ยี่สิบไร่อีก โอ้ เพิ่น ส่งออกทั่วโลก ขยันทำมาหากิน สามียกสมบัติยกทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแล เป็นชื่อของพี่คนนี้หมด เราบ่เคยออกมาทำคลิปอวดรวย แม้แต่ของแบรนด์เนมเราก็บ่มี แต่ว่าเราเป็นคนขยันทำมาหากิน ซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนของหนิงนี่แหละ เป็นหุ้นส่วนของบอสหนิงนี่แหละ ที่ทำธุรกิจนำกัน เฮ็ดธุรกิจส่งออกนำกัน ดื่มชาแดง เออ นะคะ เอ่อ แล้วพี่คนนี้เราก็บอกว่าเพิ่นบ่เชื่อในเรื่องที่ว่าสามีอะให้เงินใช้ สามีฝรั่งน่ะเขาบ่มีเงินให้เงิน เขาบ่ได้ให้เงินเดือนใช้ดอก โดนโดนเที่ยเขาจั่งจะให้ หรือว่าบางเดือนเขาก็ให้ บางเดือนเขาก็บ่ให้ เออ เสร็จแล้วเราก็ต้องออกไปทำงานหากิน ทำมาหากินต้องไปทำงาน ลำบาก เอ่อหนิงมองว่า ทุกคนเลยนะที่ฟังคลิปวิดีโอของบอสหนิงอยู่ตอนนี้นะคะหนิงจะบอกให้เลยว่า ฝรั่ง มีดี มีไม่ดี มีรวย มีปานกลาง และก็มีจน บ่ได้แตกต่างจากคนไทยเลยค่ะ เหมือนกันหมด มีทั้งคนดีคนไม่ดี ผู้หญิงไทยก็เหมือนกันค่ะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี บนโลกเนี้ยปะปนกันไป ไม่ว่าชาติใดก็แล้วแต่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะ หนิงจะบอกให้เลย ถ้าใครชอบอยากจะมีสามีต่างชาติ แล้วเรารู้สึกว่าเออ น่าจะมีโอกาสในการที่จะเติบโตทำงาน เก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวหนิงก็บ่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติเด้หนิงก็มองว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อีกอย่างหนึ่งการที่เฮาอยากมีสามีต่างชาติหนิงมองว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยม บางคนเขาเจ้าก็มักคนไทย บางคนเขาเจ้าก็มักฝรั่งแม่นบ่อ่านะคะให้เฮามองในความเป็นกลางหนิงบ่ได้มองว่าผู้หญิงไทยทุกคนอยากมีผัวฝรั่ง มันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ บางคนเนี่ยออกมาทำคลิป YouTube เว้าเกินไปอ่าเว้าในทำนองเหยียดเสียดสีผู้หญิงด้วยกัน ไม่ใช่ผู้หญิงไทยทุกคนอยากมีผัวฝรั่งนะคะ บางคนเขาเจ้ากะอ่าเผเผอิญเขาเรียกว่าบังเอิญ โชคชะตา บุพเพสันนิวาสเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล ครู ทุกอาชีพมีสิทธิ์ที่จะมีสามีฝรั่งได้หมด เพราะว่าเขาอาจจะไปเจอกันในที่ทำงาน พบปะกันเป็นบุพเพสันนิวาสใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนไขว่คว้าที่อยากจะมีสามีฝรั่ง บางเทื่อกะเว้าเกิน เออ